ครับตอนนี้เราอยู่ชั้น 18 นะครับ เป็นสนามกอล์ฟนะครับของโรงแรมใบหยกสกายนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาลองไดร์ฟกอล์ฟตีกอล์ฟนะครับ เราจะมาพิสูจน์กันว่าฝีมือจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปเลยครับ ครับตอนนี้เรามาไดร์ฟกอล์ฟนะครับที่ชั้น 18 นะครับ เพื่อรอเวลาขึ้นไปทานบุฟเฟ่ต์ ชั้นบนนะครับ สนามกอล์ฟชั้น 18 นี้เปิด 8 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ มี 9 หลุมนะครับ รอบละ 100 นะครับ ค่าบริการนะครับ มีบาร์ให้บริการเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็เป็น area ที่สามารถ smoking ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ค่าเวลาหรือท่านจะรอเช็คอินเช็คเอาท์อะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ ตีกอล์ฟไดร์ฟกอล์ฟกับเด็กๆครับสนุกเลยครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ขึ้นไปชั้น 19 นะครับ เพื่อรับตั๋วนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไป ชมวิวชั้นที่ 77 นะครับ นี่ครับเป็นแกลเลอรี่นะครับ ของใบหยกสกาย 2 นะครับ เป็นเขาจะจัดนิทรรศการต่างๆนะครับ ประวัติความเป็นมาของการสร้างตึกนะครับเนี่ยครับเสาเข็มนะครับ นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ ตึกสูงที่สุดนะครับ แต่ก่อนเคยเป็นสูงที่สุดนะครับเนี่ยครับมีการก่อสร้างแล้วไม่โดนผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับเนี่ยครับน่าทึ่งมากนะครับ ถือว่าปลอดภัยนะครับ ในชั้น 77 นี้ก็มีหลายอย่างนะครับ เป็น บูธ นิทรรศการประวัติความเป็นมาต่างๆ ของชุมชนต่างๆนะครับ เป็นตุกตุกสามล้อ เป็น สามล้อถีบอะไรต่างๆ ก็มีให้ชมให้ถ่ายรูปให้เช็คอินได้นะครับที่นี่นะครับ แล้วก็สามารถชมวิว มุมสูงผ่านกระจกตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ ใครมาเป็นครอบครัวมาเป็นคู่ก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ สวยนะครับ จากนั้นเราก็จะขึ้นมาชั้น 84 นะครับ เป็น จุดสูงสุดจุดชมวิวสูงสุดของใบหยกสกายนะครับ เราจะมาชมวิวในรอบ กลางวันนะครับ เดี๋ยวพอทานบุฟเฟ่ต์เสร็จเราจะมาอีกรอบในรอบกลางคืนนะครับ นี่ก็มาชมบรรยากาศในรอบกลางวันนะครับเนี่ยครับ มองทิวทัศน์ใน กรุงเทพนะครับ มหานครได้ไกลมากเลยนะครับเนี่ยครับถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาที่ห้องอาหารชั้น 78 เลยนะครับ นี่ครับเป็น บุฟเฟ่นานาชาติชั้น 78 นะครับ ราคา 950 บาทต่อหัวนะครับ ส่วนเด็กก็คิดตามส่วนสูงนะครับ เรามาเริ่มถ่ายรูปอาหารให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับนี่ครับเป็นโซนของอาหารญี่ปุ่นนะครับ พวกซาซิมิซูชิอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าหลากหลายนะครับ ต่อไปก็เป็นพวก ซีฟู้ดต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นพวกกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เป็นชาบูก๋วยเตี๋ยวนะครับชาบูน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อนะครับ นี่ถือว่าขึ้นชื่อเลยครับมาทีไรผมจะไม่พลาดเลยนะครับ รสชาติเขาจัดจ้านได้ใจเลยนะครับ
ไข่ดอง
ต่อไปเป็นข้าวนะครับหน้าพรีเมียมต่างๆนะครับ มีหน้าแซลมอนหน้ากุ้งนะครับมี
รับอะไรดีคะ
ให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ อาหารฝรั่งนะครับพิซซ่านะครับสำหรับเด็กๆที่ชื่นชอบนะครับ นี่ก็เป็น ซีฟู้ดบาร์นะครับ ซีฟู้ดลวกนะครับ สามารถ เลือกชิมได้เลยนะครับ นี่เป็น นึ่งนะครับ สังเกตว่าซีฟู้ดจะเยอะเลยนะครับที่นี่นะครับโอ้โหนี่ครับแน่นๆเลยครับปลาหมึกย่างนี่ใส่ แหลกอย่างนี้ไว้ให้บริการเลยนะครับ น้ำจิ้มมี2แบบนะครับแบบ เผ็ดและเผ็ดมากและเผ็ดน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอาหารฝรั่งนะครับ ผักขมอบชีสนะครับ นี่ก็เป็นหอยนางรมนะครับ จะเลือกแบบสดหรือแบบ ย่างแบบยำราดน้ำจิ้มก็มีนะครับ น้ำลายไหลเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เขายำให้เลยก็ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นมุมอีกซีฟู้ดบาร์จุดหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นต้มยำนะครับนี่ใครอยากสดร้อนๆนะครับ นี่ก็ เป็นสลัดบาร์นะครับโอ้โหมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับ dressing อะไรต่างๆก็เยอะเลยนะครับมีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับ แต่เป็น อาหารแบบ สำเร็จนะครับแบบของทอดนะครับนี่ก็เป็นอาหารฝรั่งนะครับนี่ก็เป็นซุป ข้นนะครับนี่เป็นซุปแบบสไตล์จีนนะครับแบบตุ๋นยาจีนนะครับ ต่อมาเป็นพวก ผลไม้นะครับเป็นพวกของหวานนะครับนี่ผลไม้ก็เยอะนะครับ ใส่แหลกใหญ่ๆไปให้บริการเลยนะครับ นี่ก็เป็นของหวานนะครับที่นี่เขาจะขึ้นชื่อนะครับข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงนี่โอ้โห มาทีไรนี่ไม่พลาดเลยนะครับ ไปก็เป็นพวกของหวานแบบไทยๆนะครับ ก็มีใส่แหลกให้บริการอย่างนี้เลยนะครับเยอะเลยนะครับ สามารถบริการตัก ได้เองแล้วก็ราดน้ำจิ้มราด กะทิได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นขนมไทยแล้วก็พวก เค้กนะครับ เป็นแบบ ชิ้นเล็กๆนะครับ ให้บริการอย่างนี้นะครับนี่ครับมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ หลายหน้านะครับ หลายรูปแบบนะครับ เด็กๆจะมานี่จะชื่นชอบเลยนะครับนี่ครับเพราะสีสันเขาสวยงามนะครับ ครับนี่ก็เป็นบูธบริการย่างสเต็กนะครับ มีสเต็กเนื้อแล้วก็แซลมอนนะครับ สามารถบริการออเดอร์ต่อออเดอร์นะครับ ในรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ
อันนี้เป็นแบบ medium well นะคะ
ครับก็ได้เวลาโซยแล้วนะครับนี่ครับ เราก็จัดหนักจัดเต็มนะครับนี่ครับ เอามาวางให้เต็มโต๊ะแบบนี้เลยนะครับ
ป้าบอกว่ากินหลายๆ
โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย
ป้าบอกว่ากินหลายๆ
แซ่บบ่ตัง ภายในห้องอาหารก็จะมีการ บรรเลงดนตรีนะครับ มีการขับร้องดนตรีแบบนี้เบาๆให้เราได้อรรถรสในการทานอาหารไปด้วยนะครับ ครับถ้าใครมีเด็กๆมาด้วยนะครับนี่ครับก็จะเป็นสีสันของ เด็กๆเลยนะครับ มีการเป่าลูกโป่งนะครับ มีทำตุ๊กตาหรือทำดอกไม้ทำรูปสัตว์ต่างๆ ให้เด็กได้เล่นนะครับนี่ครับโอ้โหนี่หลานนี่ชอบมากเลยนะครับนี่ครับ ได้ตุ๊กตาแบบสวยงามเลยครับเนี่ยครับ โอ้โหชอบใจนางใหญ่เลย <laughs> เล่นใหญ่เลยครับครับ เราทานอาหารเสร็จนะครับ1 ทุ่มตรงนะครับ เราจะออกจากห้องอาหารมาชั้น 84 อีกครั้งนะครับ ที่เรามาเมื่อตอนบ่ายนะครับ เรามาชมวิวอีกรอบนะครับ มาชมแสงไฟตึกรามบ้านช่องแสงไฟถนนในยามค่ำคืนนะครับ ของกรุงเทพมหานครนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับนี่ครับโอ้โหมองแบบไกลๆนี่สวยมากเลยนะครับ ใครไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้ขอเชิญเลยนะครับ
น้ำปูร้าตราเชฟใหญ่ สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกครัว นัวทุกขวด